ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយអើយបងប្អូនអើយនេះកាន់តែធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅហើយឡើងដល់មុខមាត់ហើមតិចទីអស់ហើយបងប្អូនអើយហើយអត់បានតបឆាតបងប្អូនបងប្អូនអើយជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបងប្អូនបានចូល comment សួរចុះអ្នកខ្លះ
นี่แหละครับพี่ๆ บ่าวกีตาร์พาพี่ๆ มาอัปเดตสถานการณ์สาวเขมรที่เหยียบธงชาติไทยนะครับ สถานการณ์ล่าสุดสาวเขมรไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายนะครับ ตุ่มเปื่อยพุพองตามเนื้อตามตัวนะครับ ลงไปจนถึงเท้านะครับ นี่แหละครับผลกรรมที่นางได้รับ ความทุกข์ทรมานที่นางได้รับกับสิ่งที่นางทำกับธงชาติไทยนะครับ ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนาะ พี่ๆ เชื่อเหมือนบ่าวกีตาร์เชื่อไหมครับว่าเวรกรรมมีจริงนะครับ กับสิ่งที่นางทำ นางได้รับกรรมนะครับ ไปรักษาที่เวียดนาม เวียดนามก็รักษา รักษาแล้วก็ไม่หายนะครับ กลับมาโรงพยาบาลที่กัมพูชาก็ยังไม่หายเหมือนเดิมนะครับ ไปหาหมอ หมอพื้นบ้านนะครับนะ ไปหาหมอรักษาพื้นบ้านพื้นเมืองของเขมรเองนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ สุดท้ายต้องออกมาวิงวอนนะครับ หากขอความช่วยเหลือจากคนเขมรเอง จากชาวโลกนะครับ ถ้าใครมียารักษาช่วยมารักษาให้หน่อย ช่วยส่งยามาให้หน่อยนะครับ ล่าสุดนี้หมดเนื้อหมดตัว เงินไม่มีสักบาทสักตังค์แล้วครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับนะ บ่าวกีตาร์บอกเลยว่าการกระทำนะครับ พฤติกรรมของสาวเขมรนางนี้นะครับ สมควรแล้วที่นางจะได้รับกรรมกับสิ่งที่นางก่อนะ กล้าดียังไง เอาเท้าเอาตีนมาเหยียบธงชาติไทยนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองสูงส่งมาจากไหนนะครับ คนไทย 70 ล้านกว่าคนนะครับ เขายังไม่กล้าที่จะเอาธงชาติบ้านประเทศตัวเอง ประเทศอื่นมาทำแบบนี้เลยนะครับ เขมรเป็นประเทศเล็กๆ นะครับ 18 ล้านคนเนาะ ครึ่งประเทศก็มาทำงานอยู่ในประเทศไทย แรงงานเขมร แต่สาวเขมรนางนี้ไม่เห็นประชาชน ไม่เห็นคนเขมรในประเทศไทย จะทำให้คนเขมรในประเทศไทยนี่เดือดร้อนไปด้วยนะครับ กับพฤติกรรมที่นางก่อขึ้นมาเนาะ เอาธงชาติไทยไปเหยียบ ไปขยี้ ไปขย้ำแบบนี้ โอ้โห ไปย่ำยีความเป็นไทย เลือดเนื้อของบรรพบุรุษไทยนะครับ กว่าเขาจะได้ประเทศไทยมาทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะ นางเขมรต้องเสียเลือดเนื้อบรรพบุรุษมากี่รุ่นกี่สมัยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ อย่าลบหลู่นะ นะครับ เห็นไหม บ่าวกีต้าร์พูดเลย ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย เพราะว่ามันบาปกรรมหนักเนาะ ธงชาติไทยนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำอะไรได้นะครับ ถ้าใครทำแล้วไม่มีชีวิตที่ดีสักราย จะล่มจมพังพินาศแน่นอนนะครับนะ บอกเลยนะ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลานนะ มีพ่อแม่ มีลูกเต้าก็ต้องบอกสอนนะทุกคน อย่าไปหาทำนะ ไม่ว่าจะเป็นธงชาติประเทศไหน เขาก็รัก เขาก็เคารพนะ ไม่ใช่เราจะเอาเท้าเอาตีนไปเหยียบเล่น ไปเขี่ยเล่น ไปย่ำยีศักดิ์ศรีประเทศเพื่อนบ้านนี่มันไม่ใช่เรื่อง เราต้องมีการศึกษา เราต้องซอกหาข้อมูล ต้องเรียนรู้กับวัฒนธรรมเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ใช่จะทำตามคำสั่งผู้นำ ผู้นำเป็นยังไง ประชาชนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะ เราต้องมีความฉลาด ทำพฤติกรรมแบบนี้ สมมติว่าคนไทยเอามาทำแบบนี้ คนเขมรเขาก็ไม่พอใจเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นธงชาติประเทศไหนก็ศักดิ์สิทธิ์ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ นะ เห็นไหม บ่าวกีต้าร์บอกแล้ว หนีไม่พ้นเวรกรรม สุดท้ายก็ต้องยอมรับกรรมกับสิ่งที่ตัวเองก่อนะครับ ตัวเองเหยียบ สุดท้ายตัวเองก็เป็นตุ่มพุพองเปื่อยไปตามกระตนกระตัวนะครับ เป็นไงครับ รักษาไม่หายนะ ต้องมาแก้บน ต้องมาแก้บนที่ประเทศไทยนะครับ มาแก้บน ข้ามมาแล้วก็มาติดคุกสักเดือนหนึ่งนะครับ 2-3 เดือนก็ว่าไปนะ การกระทำพฤติกรรมแบบนี้ ต้องมาแก้บนที่ประเทศไทยมันถึงจะหายนะ ต้องมาให้คนไทยอโหสิกรรมให้นะครับ นะ บ่าวกีต้าร์จะพาพี่ๆ มาดูอาการล่าสุดสาวเขมรคนนี้ออกมาไหว้สวย ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย ต้องขอยาผ่านเฟซบุ๊กท่านผู้ชมเนาะ
ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា ហ្នឹងហើយអើយបងប្អូនអើយ នេះកាន់តែធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅហើយ ឡើងដល់មុខមាត់ហើមតិចទីអស់ហើយបងប្អូនអើយ ហើយអត់បានតបឆាតបងប្អូន បងប្អូនអើយ ហ្នឹងហើយ អរគុណច្រើនបងប្អូន ដែលបងប្អូនបានឆាតមកប្រាប់ ឆាតមកជួបមកអីចឹងណា។ អរគុណច្រើនបងប្អូន តែខ្ញុំអត់ទាន់បាន អត់បានតបទេបងប្អូន ដោយសារបងប្អូនឆាតមកច្រើន ហើយខ្ញុំកំពុងឈឺចឹងណាបងប្អូន។ អរគុណដែលបងប្អូនបានតេឆាតមកប្រាប់ថ្នាំនេះថ្នាំនោះ ពេទ្យនេះពេទ្យនោះចឹងណាបងប្អូន។
นี่แหละครับพี่ๆ สาวเขมร อาการสาหัส อาการหนักนะครับ ตุ่มเปื่อยพุพองนะ นางไม่มีทางรักษาได้นะครับ รักษาไม่หาย เพราะว่านางกระทำสิ่งที่เบื้องสูงนะครับนะ ลบหลู่ธงชาติไทย ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเคารพนะครับนะ แม้แต่คนต่างชาติประเทศใหญ่ๆ อย่างจีน สหรัฐ รัสเซียเนี่ยนะครับ ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีเนี่ย เขายังเคารพธงชาติไทยนะครับนะ เขายังเอาธงชาติไทยเนี่ยไปมัดไว้บนหัวนะครับ มากอดไว้บนตัว คนเขมรต้องหัดดูนะครับ ต้องเรียนรู้ ต้องมีการศึกษาให้มากกว่านี้นะครับนะ นี่แหละครับ ผลกรรมมันก็จะย้อนกลับไปตามสนองเขมรเอง กับสิ่งที่นางนี้ทำ นางนี้ทำไม่สามารถแก้ได้นะครับ ต้องมาแก้ที่ประเทศไทยเนาะ มาให้คนไทยอโหสิกรรมให้ มันถึงจะหายนะ ต่อให้เอายาไปหาหมอที่ประเทศไหนมันก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าคุณได้ลบหลู่ธงชาติไทยไปแล้ว คุณได้ใช้เท้าขยี้ธงชาติไทย นี่คือกรรมหนักนะครับ รักษาไม่หายเนาะ พี่ๆ คนไทยคิดว่ายังไง สงสารนางไหมครับ หรือจะสมน้ำหน้านะ นางนี่ก็อยากจะมารักษาที่ประเทศไทยนะครับนะ ถ้าหากว่าด่านไม่ปิดนี่ นางต้องมารักษาที่ประเทศไทยแน่นอน พี่ๆ คิดว่าจะให้นางเข้ามาไหมครับ กับสิ่งที่นางทำเนี่ย บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่า เชื่อเลยว่าคนไทย 100% ไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับ คนไทยรับไม่ได้นะครับ ขนาดบ่าวกีต้าร์เห็นยังรับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้เนาะ